พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนมาดูเรื่องการอ่านจับใจความกันนะครับ การอ่านจับใจความเป็นการอ่านในใจอย่างหนึ่ง เพื่อมุ่งค้นหาสาระของเรื่อง หรือจับประเด็นของเรื่องที่อ่าน การอ่านจับใจความจากสื่อต่างๆ เช่น วรรณคดี บทความ บทโฆษณา งานเขียนประเภทโน้มน้าวใจ ข่าว และเหตุการณ์ประจำวัน นอกจากต้องเข้าใจสารที่อ่านอย่างถูกต้อง และสามารถตีความประเด็นของเรื่องแล้ว เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการอ่านยิ่งขึ้น ควรมีหลักเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง สามารถแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่าน สอง สามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านอย่างมีเหตุผล สาม สามารถนำความรู้และข้อคิดจากเรื่องที่อ่านไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตนะครับ นักเรียนมาดูเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านนะครับ ข้อเท็จจริงเป็นเหตุการณ์ ปรากฏการณ์ ลักษณะ หรือสิ่งอื่นที่สามารถหาหลักฐานมาสนับสนุน หรือพิสูจน์ความถูกต้องได้ ข้อคิดเห็นเป็นการแสดงความรู้สึก ความคิดเห็น หรือความเข้าใจของบุคคลซึ่งไม่อาจพิสูจน์ได้ ข้อคิดเห็นจะถูกต้องน่าเชื่อถือเพียงใดขึ้นอยู่กับข้อมูล หรือเหตุผลที่นำมาประกอบนะครับ นักเรียนมาดูตัวอย่างการวิเคราะห์เพื่อแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านกันนะครับ ตัวอย่างบทความเรื่องเด็กเสี่ยงไฮเปอร์ สมาธิสั้น เหตุ บริโภคอาหาร เครื่องดื่มมีสารกันบูด ข้อมูลจากรายงานประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของศูนย์อัจฉริยะเพื่ออุตสาหกรรมอาหาร แผนกวิเคราะห์ข้อมูล ฝ่ายบริการข้อมูลและสารสนเทศ สถาบันอาหาร ระบุว่า ปัจจุบันวัตถุเจือปนอาหาร ซึ่งเป็นสารกลุ่มหนึ่งในอุตสาหกรรมสารผสมอาหาร อาทิ วัตถุกันเสีย สีผสมอาหาร และอื่นๆ ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในการผลิตอาหารเกือบทุกประเภท โดยเฉพาะอาหารสำหรับเด็กนั้นมีมูลค่ากว่า ยี่สิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ด้วยคุณสมบัติช่วยถนอมรักษาอาหารให้สามารถเก็บได้นาน สีสันสวยงามสม่ำเสมอตลอดอายุการเก็บ ซึ่งสารเหล่านี้บางชนิดผลิตจากสารเคมีสังเคราะห์ที่ถูกควบคุมและจำกัดด้านปริมาณ โดยในทั่วโลกต่างให้ความสำคัญกับการใช้วัตถุเจือปนอาหารนี้อย่างมาก ล่าสุดในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นักวิจัยจากประเทศอังกฤษได้เผยแพร่ผลการวิจัยในวารสารทางการแพทย์ชื่อดัง พบว่าการใช้สีผสมอาหารสังเคราะห์ร่วมกับสารโซเดียมเบนโซเอต ซึ่งเป็นวัตถุกันเสีย หรือในภาษาชาวบ้านที่เรียกว่าสารกันบูดชนิดหนึ่งที่ใช้ผสมอาหารอย่างแพร่หลาย ในอาหารประเภทขนมหวาน ลูกกวาด ลูกอม ไอศกรีม น้ำผลไม้ และน้ำอัดลม เป็นสาเหตุทำให้เด็กอายุระหว่าง สามถึงเก้า ขวบ มีพฤติกรรมไม่หยุดนิ่ง ที่เรียกกันว่าอาการไฮเปอร์ หรือเป็นโรคสมาธิสั้น สามารถสังเกตได้จากเด็กจะไม่สามารถควบคุมสมาธิและการเคลื่อนไหวของตนเองได้ วอกแวกง่าย อยู่ไม่นิ่ง ซุกซนผิดปกติ ขาดความยับยั้งชั่งใจ ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา อาทิ ผลการเรียนตกต่ำ เป็นต้น ดังนั้นก่อนที่จะเลือกซื้อขนม หรือเครื่องดื่มให้เด็กๆ ผู้ปกครองควรอ่านฉลากให้แน่ใจว่า ขนมหรือเครื่องดื่มที่เด็กๆชื่นชอบ ปราศจากวัตถุกันเสียและสีสังเคราะห์ จากคอลัมน์สิ่งแวดล้อม หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ฉบับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
จากข้อความข้างต้น วิเคราะห์แยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้ดังนี้นะครับ ข้อเท็จจริง หนึ่ง ปัจจุบันวัตถุเจือปนอาหารถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในการผลิตอาหารเกือบทุกประเภท โดยเฉพาะอาหารสำหรับเด็ก สอง การใช้สีผสมอาหารสังเคราะห์ร่วมกับสารกันบูดเป็นสาเหตุทำให้เด็กอายุระหว่าง สามถึงเก้า ขวบเป็นโรคสมาธิสั้น สาม โรคสมาธิสั้นจะทำให้เด็กขาดความยับยั้งชั่งใจ ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา เช่น ผลการเรียนตกต่ำ ข้อคิดเห็น ผู้ปกครองควรอ่านส่วนประกอบบนฉลากของขนม หรือเครื่องดื่มให้แน่ใจว่าปราศจากวัตถุกันเสีย และสีสังเคราะห์ก่อนที่จะซื้อให้เด็ก
จากข้อความข้างต้น การวิเคราะห์เพื่อแสดงความคิดเห็น หนึ่ง หน่วยงานภาครัฐต้องเร่งแก้ไขปัญหา โดยกระตุ้นให้ลดการใช้สีสังเคราะห์และวัตถุกันเสียในการผลิตอาหารและเครื่องดื่มทุกประเภท สอง ผู้ปกครองควรระวังและป้องกันไม่ให้เด็กบริโภคอาหาร หรือเครื่องดื่มที่มีสีฉูดฉาด และอ่านส่วนประกอบบนฉลากอาหารก่อนซื้อทุกครั้งว่าปราศจากวัตถุกันเสียและสีสังเคราะห์หรือไม่ สาม ควรรณรงค์ให้มีการใช้สีผสมอาหารที่ได้จากธรรมชาติในการผลิตอาหารและเครื่องดื่มทุกประเภท จากข้อความข้างต้น การนำความรู้และข้อคิดไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต หนึ่ง ควรเลือกบริโภคอาหารที่ใหม่สด และเลือกซื้ออาหารสำเร็จรูปที่มีฉลากระบุส่วนประกอบอาหารชัดเจน สอง ควรซื้ออาหารและเครื่องดื่มที่ใช้สีผสมอาหารจากธรรมชาติ ไม่ควรซื้ออาหารและเครื่องดื่มที่ใช้สีสังเคราะห์ หรือวัตถุกันเสีย